สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมมาสำหรับมื้อนี้นะครับผมในช่วง ยามมื้อเช้านะครับผมก็สิมาพ้อกันอีก คือเก่านะครับผมในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็สิมาเบิ่งเลขของเฮานะครับเลขเด่นเลขดีเลขเด็ดเหมือนเดิมนะครับผมเอามื้อนี้ก็วันที่ 20 แล้วนะครับวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 นะครับผมซึ่งตรงกับ แรม 7 ค่ำนะครับผมแรม 7 ค่ำเดือน 8 นะครับเนาะนี่ก็เข้าพรรษามาหลายๆมื้อแล้วมื้ออื่นก็สิเป็นวันพระวันศีลนะครับเตือนเพื่อนๆนะครับเนาะวันพระนะครับมื้ออื่นนะครับพรุ่งนี้วันพระนะครับเพื่อนๆเนาะเอากลับไปทำบุญที่วัดนะครับผมเนาะกาพระในช่วงนี้เพิ่นกาจำพรรษานะครับเพื่อนๆพระจำพรรษานะครับผมได้เฮาเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับเฮาก็ต้อง มีการทำบุญทำทานนะครับทำทานสละสิ่งของให้ผู้อื่นนะครับผมเป็นการกำจัดความตระหนี่นะครับผมเพื่อนๆเนาะเป็นการทำบุญในขั้นแรกนะครับผมในขั้นแรก ในขั้นแรกในการทำบุญของเฮานะครับผมก็คือการสละสิ่งของเพื่อ ให้ทานแก่ผู้อื่นนะครับผมอย่างเช่นผู้มีศีลอย่างเช่นพระเพิ่น จำศีลอยู่นะครับผมในช่วงนี้เพิ่นก็เข้าพรรษานะครับผมเพิ่นก็สิมีการกิจกรรมทางพุทธศาสนากสิหลายนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับเพื่อนๆตามวิถีชีวิตของเฮานะครับถ้าว่าไปจังหันนะครับเพื่อนๆพระบ่ได้กินบ่ได้ฉันนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีเหล้าเข้าเด้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเฮาอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปวัดเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะพระบ่มีเหล้าเข้านะว่าจังซั่นลดไปนะครับเพื่อนๆเอาสำหรับเอาเลขของเฮานะครับผมเฮาก็สิมาเบิ่งเลขของเฮาเลขของเฮานี่นะครับเพื่อนๆเนาะ เลขของเฮานี่เฮาสิมาเบิ่งเลขล่างซะเด้นี่ในคลิปนี้เฮาสิมาเบิ่งเลขล่างเนาะเพื่อนๆเนาะเลขล่างนะครับเพื่อนๆอันที่เฮาเห็นอยู่นี่นะครับเพื่อนๆคือเลขหลัก10นะครับหลัก10ล่างตัวนี้นะครับผมหลัก10ล่างตัวนี้ก็คือเฮาจับ2สูตรนะครับจับ2สูตรมาก็คือในสูตรที่1นี่ครับ5 6 7 8 9นี่นะครับนี่5 6 7 8 9สูตรนี้นะครับสูตรนี้เดินมาแต่ปีใหม่นะครับเดินมาแต่ปีใหม่ยังไม่หลุดเลยเยินยาวนะครับจดมาเลยหลัก10นะครับนี่นะครับงวดล่าสุดนี่1 2 3 4 5นะครับเพื่อนๆเฮ้ยเลข5เข้าไปที่หลัก10ออก53พนะพนะนะครับเพื่อนๆเขาเลข5เสยเอ้ยนะครับเพื่อนๆนี่คือหลักเลขล่างหลัก10หลักล่างของเขาเนาะ นะครับผมแล้ววันที่นี่นะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับผมเนาะเฮากับประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยได้ออกมาแล้วนะครับวันที่1สิงหาคมนี่ได้แล้ว5 6 7 8 9นะครับผม5 6 7 8 9กันนี่นะครับเขียนที่นี่5 6 7 8 9แล้วตัวนี้นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับโอ้ทำผลงานได้ดีนะครับเพื่อนเนาะทำผลงานได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นอย่างที่เขากับโบ้จวดขึ้นกันนะครับ สูตรนี้นะครับยังบ่ทันรู้ด้วยกันเลข4ตัวนะครับหลัก10ล่าง4ตัวจวดนะครับผมสายจวดนะครับนี่จวดอย่างเดียวเลยจวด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 มาเลยนะครับเพื่อนเนาะนี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเลข5เข้าไปที่หลัก10ออก53นะครับเลข4ตัวนี้สำหรับงวดนี้นะครับเข้าประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ 3796นะครับ นี่นะครับ3796เนาะนี่3796เข้ามาเทียบนะครับเพื่อนเอามาเทียบหลัก10 2สูตรนี่ชนกันไปที่กี่ตัวเอ่ยนะครับเพื่อนๆเนาะเขาจะมาเบิ่งมันจะได้อีกโตนะครับเลข5มีหรือไม่เลข5บ่มีนะครับเลข5ไม่มีเลข6เนี่ยเลข6มีนะครับ มีเลข6นะครับ มีเลข6นะครับเนาะมีเลข6มีเลข7นะครับแล้วก็มีเลข9นะครับ มีเลข6มีเลข7แล้วก็มีเลข9ที่ได้เลขไปทั้งหมด3ตัวนะครับผมได้ไปทั้งหมด3ตัวคือ679นะครับเพื่อนๆเนาะ6 7 9นี่คือหลัก10นะครับ3ตัวหลัก10นะครับเพื่อนๆเนาะ3ตัวหลัก10นะครับ แล้ววันที่นี่เราเอาตัวนั้นมาจับชนนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวของเรานะมันได้6เนาะ วิ่งล่างของเดียวมันได้6วิ่งล่างตัวเดียวได้6เลขมันก็ชนกันไปที่เลข6นะครับ เลขชนกันไปที่เลข6เด่นไปที่เลข6นะครับแต่เราก็จะจับเอา3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้นะครับแล้วก็เด่นไปที่เลข6นะครับคือหลัก10นะครับแล้ววันที่นี้สำหรับหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆหลักหน่วยของเฮานี่เป็นสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับสำหรับหลักหน่วยของเฮาก็คือสูตรนี้นะครับผมเฮาสินำเสนอเพื่อนๆเป็นงวดแรกนะครับเดินมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับเพื่อนๆเดินมาแต่ปีใหม่ในหลัก10หลักหน่วยนะครับในหลักหน่วยล่างตัวนี้นะครับเนาะ นะครับผมหลักหน่วยล่างตัวนี้นะครับได้เลข4ตัวนะครับได้เลข4ตัวเดินมาแต่ปีใหม่นะครับผมเลข4ตัวนี่เขาหลักหน่วยนะครับบางงวดก็เขาหลัก10ก็มีนะครับเขาหลัก10 2มันก็จะเขาหลัก10หลักหน่วยก็มีนะครับผมนี่นะครับงวดนี้มันก็จะเข้า2ตัวเลยครับหลัก10หลักหน่วยนะครับแต่เฮาสิจับเอาหลักหน่วยเนาะนี่เลข0เข้าหลักหน่วยเลข3เข้าหลัก10อันนี้การนะครับผมเลข7เข้าหลักหน่วยนะครับงวดนี้นะครับผมเลข0ก็เลข7นะครับผมมาออกนำกันเลยนะครับเลข7เข้าไปที่หลักหน่วยงวดนี้คือกัน03ก็มา03นะครับ03เลข3เข้าไปที่หลักหน่วยงวดนี้นะครับเลข0เข้าไปที่หลักหน่วยงวดนี้นะครับเลข8เข้าไปที่หลักหน่วย5ก็มีนะครับ5ก็มาเข้าหลัก10นะครับมา2ตัวล่างเลยนะครับเนาะแล้วก็งวดนี้นะครับ9ไปที่หลักหน่วยนะครับแล้วงวดนี้0กับ6มานำกันแล้วเลข6ไปหลักหน่วยเลข0ไปหลัก10เนาะมา2ตัวเลยงวดนี้นะครับผมก็มาเลข2เข้าหลักหน่วยนะครับออก02งวดนี้นะครับเลขหลุดนะครับโอ้งวดนี้หลุดนะครับหลุดงวดนึงนะครับแล้วก็งวดต่อมาเลข1เข้าหลักหน่วยนะครับออก61งวด ล่าสุดนี่นะครับเลข3เข้าไปที่หลักหน่วยออก53นะครับเพราะว่ามันเป็นหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะแล้ววันที่นี่หลังจากลดแล้วเขาก็เดินต่อมา2งวดนะครับ1 2นะครับต่องวดมาเลย นะครับเข้ามาใหม่2งวดแล้วสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆงวดนี้เขาประมวลผลออกมาแล้วนี่นะครับเพื่อนๆประมวลผลออกมาแล้ว นะครับสูตรของเขาก็คือหลัก10ล่างนะครับหลักร้อยครั้งที่1 2ครั้งหลัก10ครั้งที่1 2ครั้งหลักร้อยครั้งที่3 2ครั้งนะครับหลัก10ครั้งที่4 1ครั้งนะครับผมเลขตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเลข5เอามาเลยนะครับ1บวก1เป็น2เอา2มา5บวก5เป็น0เอา0มานะครับ2บวก2เป็น4เอา4มานะครับ6ตัวเดียวเอามานะครับแล้วก็บวกกันเลยนะครับเลข5ตัวนี้บวกกัน5บวก7เป็น5บวก2เป็น7นะครับ5บวก7เป็น5บวก2เป็น7นะครับบวก0เป็น7นะครับอันนี้บวกกันก็ได้0ก็ได้7นะครับ7แล้วก็ไปอีก3นะครับ7บวก3เป็น0นะครับ0บวก4เป็น4 4บวก9เป็น3ได้7 0 4 3นะครับเพื่อน 043ตืดบานเพลงใดเจ้าเอ้ยพี่น้องแอวเอ้ยนะครับ7043นะครับเดี๋ยวฮอนมาเขียนใส่นี่เนาะ7043สำหรับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง7043 7043นะครับแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเฮาสิมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับผมสูตรนี้เป็นสูตรที่เป็นสูตรเก่าเฮาแต่ว่าเฮาพักไว้นะครับเพื่อนๆเนาะพอมามันหลุดมาเฮาก็ลืมไปเลยนะครับนี่เฮาในสูตรนี้นะครับผมได้เลข4ตัวเช่นเดียวกันนะครับได้เลข4ตัวเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะ ในสูตรนี้เดินมานะครับผมตั้งแต่ปีใหม่เช่นเดียวกันนะครับผมนี่นะครับผมเลข3ตัวนี้บวกกันเลยนะครับผมเลข3ตัวนี้บวกกันนี่ก็คือเพื่อนๆนะครับผมเพิ่นทักท้วงมานะครับเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่า เลข4ตัวหลักหน่วยล่างของเจ้าน่ะเจ้าลืมแล้วว่าซั่นว่า สูตรใดล่ะว่าซั่น สูตรพันบวกร้อยบวกหน่วยล่างเด้ว่าซั่นเด้ว่าผมกระจับสูตรนี้แล้วมาพอได้หลายงวดแล้วเด้ว่าซั่นว่าเอาก็เลยมาตรวจสอบเบิ่งโอ้นี่นะครับผมสูตรนี่นะครับเพื่อนๆสูตรนี้เลยนะครับเพิ่นคอมเมนต์มานี่ครับแอดลืมไปเลยนะครับผมลืมไปเลยว่าเคยมีครับวันเพราะวันโฆษณายาลำจายางถวยนะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับ0นี่ครับ1 2นี่บวกกันเลย1,100หน่วยล่างนะครับแล้วก็บวก2บวก4บวก1นะครับผมเพิ่นเขียนอันนี้มาให้พร้อมจังหูจังหาเห็นนะครับหาเห็นเพราะว่าเพิ่นเขียนตัวนี้มาให้นะครับเขียนสูตรมาให้เนี่ยหาเห็นเลยนะครับนี่เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี่มันก็เดินดีจริงนะครับแต่ว่ามันหลุดไป2งวดเฮาเลยว่างนะครับเพราะว่างแล้วมันเฮาเป็นไปเอาแนวใหม่ต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับนี่นะครับผม30นี่มาเลย30นะครับ30เลขหลักหน่วยนะครับ0เข้าหลักหน่วยนี่3ก็มานะครับ7เข้าหลักหน่วยงวดนี้ก็7เข้าหลักหน่วย0ก็มีนะครับงวดนี้ก็3เข้าหลักหน่วยนะครับผมงวดนี้8 0เข้าหลักหน่วยนะครับงวดนี้8เข้าหลักหน่วยงวดนี้นะครับ9เข้าหลักหน่วยนะครับเนาะเนี่ยก็งวดนี้นะครับผมมันหลุดนี่แหละครับงวดนี้มันหลุดเพราะว่ามันมาเข้าหลัก10นะครับเลข0นะครับเพราะว่ามันหลักหน่วยมันต้องเป็นเลข6บ่เลข6บ่มีมันหลุดนะครับงวดนี้ต่อมานี่คือกันนะครับผมเลขต่อมานี่มันบ่มีเลข2นะครับหลุด2งวดนี่นะครับที่เฮา พักสูตรไว้เพราะว่ามันหลุดนะครับหลุด2งวดแล้วก็งวดต่อมานี่หลังจากหลุด2งวดแล้วก็เดินนะครับเลข2เข้าหลักหน่วยออก92งวดนี้เลข1เข้าหลักหน่วยออก61งวดนี้เลข3นะครับล่าสุดนี่นะครับ3งวดติดมานี่เลข3เข้าหลักหน่วยออก53นะครับเพื่อนๆออก53เลี้ยวบานที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับงวดนี้เนาะ สำหรับงวดนี้นี่นะครับผมงวดวันที่1สิงหาคมนี่ครับ เอาบวกกันเลยนะครับเลข3ตำแหน่งนี่0บวก4ได้4 4บวก3นี่นะครับผม4บวก3เป็น7ได้7เลยนะครับ0บวก4ได้4 4บวก3เป็น7ได้7นะครับ7บวก2เป็น9 9บวก4เป็น3 3บวก1เป็น4ได้7 9 3 4นะครับสูตรนี้ได้7 9 3 4นะครับสูตรนี้เนาะ7 9 3 4เพื่อนๆ7 9 3 4นะครับเพื่อนๆเนาะ บานที่นี่นะครับเพื่อนๆ บานที่นี่เลข2สูตรนี่มันจะคือกันไปตัวไหนบานนะครับเพื่อนๆมันจะคือกันไปตัวไหนมันจะคือกันไปที่เลข7นะครับเพื่อนๆเนาะ คือกันไปที่เลข7นี่นะครับเลข7นะครับแล้วก็เลข4นะครับเลข4ตัวนี้แล้วก็เลข3นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมันสิไปที่7 4 3 7 4 3นี่นะครับผมหลักหน่วยนะครับเนาะ ในหลักหน่วยบานที่ส้นกันไปที่3โตนะครับเนาะส้นกันไปที่3โตนี่นะครับเพื่อนๆบานที่นี่นะครับเนาะเฮาสีมาจับคู่กันเลยบานนี่จับคู่มันจะเป็น6 7เลย6 7 6 4 6 3นี่นะครับผมเพื่อนๆมันสิได้9คู่เด้นะครับ6 7นะครับ6 4 6 3นะครับเนาะ แล้วบานที่นี่มันก็สิเป็น7 7นะครับ7 7 7 4 7 3นะครับแล้วก็ได้9นะครับผม9 7 9 4 9 3ได้9คู่นี่นะครับเพื่อนๆได้9คู่ นะครับเนาะได้9คู่นี่ บานที่นี่ถ้าได้9คู่นี่ เลขวิ่งล่างตัวเดียวมันเด่นไปที่เลข6มันได้เลข6เนาะวิ่งล่างตัวเดียวได้เลข6มันก็สิไปที่เลข6แล้วมันมีเลข6แต่อยู่หลัก10เด้หลักหน่วยบ่มีเลข6เนี่ยมี7 4 3นี่นะครับบ่มีเลข6อยู่นี่นี่ก็บ่มีเลข6ใน2สูตรบ่มีเลข6เลข6มาอยู่นี่นะครับผมเลข6อันนี้ก็6อันนี้ก็6นะครับอันนี้ก็6นะครับตัวเดียวนี่ อันนี้ก็6อันนี้ก็6อันนี้ก็6อันนี้บ่มี6มีแต่7กับ9นะครับเนาะ บ้านที่นี่มันก็สิไปที่ หลัก6นี่แล้วเนาะนะครับผม หลัก6นี่6 7 6 4 6 3เบ้ยคัก จังปันจีหนังนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆเนาะมันก็จะได้ไปที่6 7 6 4 6 3นะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี่มาครบ2ตัวล่างของเฮาเด้มันมีอันนี้บอนะครับเนาะ6 7 6 4 6 3นี่เนาะ6 7 9นะครับหลัก10 6 7 9หลักหน่วย7 4 3นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับ6 7 9มีวัตถุโตเลยนะครับอยู่นี่นะครับ หลัก10นะครับ6 7 9มีสุโตเลย6นะครับ6 7 9นะครับ หลักหน่วยวันนี้7 4 3วันนี้นะครับเนาะหลักหน่วย7 4 3นี่นะครับ6 7 9ตัวนี้เขาจับนี่ตัวนี้เนาะ6 7 9จับ6นะครับแล้วหลักหน่วยนะครับผมเพื่อนเนาะ7 4 3หลักหน่วยไปที่7 4 3นะครับ ถ้า7 4 3บานที่นี่อยู่นี่มันมีอย่างนี้บานนี่อยู่นี่มันก็สิมี7กับ4 3บ่มีนะครับมี7กับ4นะครับมี7กับ4เด้2ตัวนี่นะครับมี7กับ4 2ตัวนะครับเนาะ นี่ครับมี7กับ4 2ตัวบานที่นี่หลักสิบมันเด่นไปที่เลข6บานนี่ เฮ้ยมันจะเป็นแนวไหนบาน หลักสิบเด่นไปที่เลข6มันก็สิมีตัวไหนมันก็สิมี6 7กับ6 4ตัว2ตัวเนาะหลักหน่วยมัน2ตัวเด้นี่มันมี2ตัวนะอยู่นี่เนาะเลข2เลขถ้าแยกนะครับถ้าเอา3มาครบ2ตัวล่างนี่มาแยกนะเอามาแยกออกจากเอามาแยกให้เป็นหลักสิบหลักหน่วยนะครับเลขหลักสิบก็จะไปที่6 7 9นะครับหลักหน่วยก็จะไปที่7 4 3 7 4 3อยู่นี่บ่มีนะครับ มีแต่4กับ7 3บ่มีนะครับมันก็สิไป4กับ7 4กับ7มันก็เด่นไปที่เลข6หลักสิบก็สิเป็น7 4กับ7 6 7กับ6 4ตัวเนาะมีเท่านั้นตัว6 7นะครับผมกับ6 4มีเท่านี้แหละ วางไหนสันนี่มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆเย้ยคักบานนี่ มีเท่านี้เลยนี่ไปที่6 4นะครับ นี่ไปที่6 4กับ6 7 2คู่นี่นะครับ2คู่นี้6 4กับ6 7นะครับเพื่อนๆ จังละบานนี่ครับเพื่อนเลยนี่ละ สูตรของเฮากำลังเดินดีเนาะ นี่นะครับผมเพื่อนๆเนาะเฮาก็สิได้ไปเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเฮาจับคู่นี่นะครับอันนี้ก็สิเป็นคู่เต็มของมาครบ2ตัวล่างเนาะตัวนี้มันก็เดินดีนะครับว่าลุ้นเตียแต่ปีใหม่เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับว่าตั้งทีจ้ากเตียตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะ นะครับมันก็แล้วแต่ผู้สิซื้อหรือผู้สิบ่ซื้อเนาะนะครับผมแต่ว่าเลขนี่เดินอย่างเดียวนะครับแล้วแต่ผู้สิซื้อแล้วแต่ผู้ซื้อเด้อบานเด้อนะครับเพื่อนๆเด้อเอานี่นะครับผมได้ไปตัวนี้เนาะเด่นไปที่6 7กับ6 4เพราะว่า6ของเฮานี่นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวมันมา6นะครับผมจะวางได้เนาะแต่ว่าชุดเต็มของเขานั่น นะครับเนาะ นะครับผมเฮากลับไปที่9คู่นี่นะครับ ไปที่9คู่นี้จับเด่นแล้วนะครับเพื่อนๆจับเด่น9คู่เด่นไปที่6 7 6 4 6 3นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมสูตรเต็มของเขากันนี่นะครับสูตรหลักนี่ก็ตัวนี้นะครับผม5ตัวนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับอันนี้สูตรเก่าอันนี้สูตรใหม่อันนี้สูตรเก่านะครับสูตรเก่าที่เดินเข้ามาเพื่อนๆเพื่อน ท่วงมานะครับผม เพื่อนว่านี่สูตรนี่เดินดีนะครับสูตรนี้เดินดี สูตรที่พันบวกร้อยบวกหน่วยนี่มาสั่นพันร้อยหน่วยนะครับ241นี่เนาะนะครับเพื่อนๆบานที่นี่มันก็เลยนี่นะครับผม ได้เป็นตัวดีนะครับงวดนี้7943นะครับจับเดินเราได้ตัวนี้นะครับเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮากะเสียวไว้ซ้ำนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวนะครับผมในคลิปต่อไปเฮากะจังคอยมาเบิ่งนะครับผมแต้มร่วมนะครับแต้มร่วมหรือว่า เลขเด่นนะครับผมเด่นหลักหน่วยนะครับเด่นหน่วยมันสิเด่นตัวไหนแน่กว่าหมู่นี่เฮาก็จับหมูแล้วได้4กับ3ละที่เฮาจับมาหันเนาะนี่นะครับก็สิไปประมาณนี้เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งแต้มร่วมนะครับผมแต้มรวมนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็ เฮาก็จังค่อยจับเด่นฟันธงนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเลขของเฮามันสุดสุดแล้วนะครับผมมันจับเด่นที่สุดแล้วนี่ได้3คู่นี่นะครับ จับเข้าไปคักๆก็สิได้2คู่คือ6 7กับ6 4นี่ล่ะนะครับถ้าไปจับชนใส่ครับมาครบ2ตัวล่างเนาะนะครับอันนี้ตามสูตรเต็มของเขาเป็นแบบนี้นะครับเอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงซ้ำนี้เด้อนะครับผมมาตื่นเช้าขึ้นมาเสียงอาจจะเปลี่ยนจักหน่อยนะครับเพื่อนๆเนาะสุขภาพบ่ค่อยร่างกายนะครับผมมันเป็นจังไหนบ่มันคล้ายๆคือสิเป็นหวัดนะครับผมเอาโควิดก็เบิดแล้วนะว่าซั่นเฮ้ยมันสิเป็นโควิดอีกบ่นะบ่เป็นนะนะครับผมเพื่อนเนาะเฮาก็ตรวจอยู่ตลอดเวลานะครับผมเฮาตรวจร่างกายอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อว่าบ่ให้มันติด โควิดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเอานะครับผมกะ จังคอยในคลิปต่อไปเฮาจังว่ากันนะครับผมเนาะว่าเฮาสิเป็นตัวใดนะครับหรือว่าสิเป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยบนบ่หรือจะเป็นแนวใดเฮาก็จังคอยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดก็สิไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเนาะให้เลขเด่นเพื่อนๆไปแบบนี้เลย9คู่นะครับเด่นไปที่หลัก10เป็นเลข6นะครับผมหลักหน่วยก็7 4 3นะครับ6 7 6 4 6 3เอานะครับผมเพื่อนๆนะคอนนับเลขเข้ามากคักแล้วนะครับเพราะว่าการเข้าจับแบบนี้งวดก่อนเข้ากับเขากันนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดสิไว้เพียงซ้ำนี้เด้อนะครับเพื่อนๆเนาะเอาทุกคนอยู่ดีไม่แห้งจำแหลงต้องคือเก่านะครับผมแอดสิไว้เพียงซ้ำนี้สิลาไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ